ปัจจุบันเราเจอคนที่น้อยกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยค่ะที่เริ่มต้นเนี่ยบ่อยมากขึ้น เราแก้คนไข้กลับมาเป็นอย่างเดิมไม่ได้ ญาติต้องรู้จักโรคว่ามันไม่หาย ไม่ไปแก้ไขคนไข้ ปรับตัวเราเอง คำว่าภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเป็นคำใหญ่คำรวม มีสาเหตุ มีโรค หรือมีความผิดปกติอื่นๆหลายอย่างที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมได้สมองเสื่อมเป็นมะม่วงให้อัลไซเมอร์เป็นเขียวเสวย ในประเทศของเราน่าจะมีสมองเสื่อมอยู่สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรผู้สูงอายุ ส่วนใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีอัลไซเมอร์ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการที่เนื้อสมองส่วนที่ควบคุมความจำ โดยเฉพาะการรับความจำใหม่เข้าไปเนี่ยมันเสื่อม เขาจะจำความจำเก่าเนี่ยจะดีกว่า สมัยก่อนเราเจอพวกกลุ่มที่เป็นมากกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยบ่อย แต่ปัจจุบันเราเจอคนที่น้อยกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยค่ะที่เริ่มต้นเนี่ยบ่อยมากขึ้น อัลไซเมอร์เนี่ยอาการที่ชัดนะคะ ก็จะมีความลืม เรื่องเก่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาจะจำได้ แต่ของใหม่จะจำยาก เรื่องเงินเรื่องทองเขาจะลืมช้ากว่าเพื่อนแต่ว่าเรื่องนัดกันเรื่องคุยกัน เรานึกว่าเขาจำได้เขาจำไม่ได้ คนไข้มีปัญหาเรื่องภาษาค่ะ เริ่มเรียกชื่อสิ่งของไม่ถูก อยากได้ที่มันมาเขียนหนังสือไอ้ที่มันเอาขี้ผงมารวมกันเนี่ยเขาเรียกไม้กวาดไม่ได้เรียกปากกาไม่ถูก แต่เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเพื่อที่จะมาทำอะไร เข้าใจทิศทางไม่ถูกต้อง หลงทิศหลงทางหลงซ้ายหลงขวานะคะ และบางรายอาจจะมีปัญหาทักษะทางมือของเขาเนี่ยจะเสียไปค่ะ เคยทำได้จะทำไม่ค่อยได้ สมองเนี่ยมันมีอะไรที่มาทำร้ายมันเยอะ สสส.มีส่วนในการผลักดันก็คือเรื่องของโครงการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้มีภาวะสมองเสื่อมครบวงจร โครงการ YoungHappy เนี่ยซึ่งอยากให้ผู้สูงอายุเข้ามาแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข งานทั้งหมดต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้ผู้สูงอายุของเราสามารถที่จะห่างไกลจากเรื่องของสมองเสื่อมได้ และถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นไปก็มีระบบที่จะรองรับดูแลอย่างเหมาะสม ห้า แนวทางในการป้องกันชะลออัลไซเมอร์ ต้องมีกิจกรรมทางกาย กิจกรรมสมองต้องคิดต้องทำ ต้องมีสังคม ต้องได้รับการยอมรับ ต้องมีการวางแผนว่าวันนี้ฉันจะไปทำอะไร แล้วก็ต้องกินดี กินแล้วรู้ว่าอะไรที่เหมาะสม ลดหวานมันเค็ม แล้วก็ผักเยอะขึ้น แล้วก็ต้องนอนดีด้วย เราอยากได้นอนมากกว่า ห้า ชั่วโมงต่อวัน ใช้ชีวิตให้ดีนี่แหละค่ะ ญาติต้องรู้จักโรคซะก่อนว่ามันไม่หายแล้วเรายอมรับมันไม่ไปแก้ไขคนไข้เราจะเอาวันเวลาที่เหลือจากนี้ให้เกิดสิ่งดีๆกับเขาไปตลอดเพราะว่าเวลามันจะสั้นลงไปเรื่อยๆเขาถามแปดร้อยครั้งคุณต้องดีใจว่าเขายังถามได้ต่อไปเขาจะไม่ถามแล้ววันนั้นคุณจะดีใจไหม รู้ทันป้องกันอัลไซเมอร์